สวัสดีครับผมนายอิทธิกรเนตรทิพย์วันนี้จะมานำเสนอ มาแก้โจทย์ครับ โจทย์นะครับ วิธีการตรวจโควิด สิบเก้า ที่ใช้ในประเทศมีหลากหลายวิธี แต่ละวิธีใช้เวลาและมีค่าใช้จ่ายที่แตกต่างกัน นักวิจัย ไทยกลุ่มหนึ่งพัฒนาชุดตรวจโควิด สิบเก้า ขึ้นมา สอง ชุดคือชุด A และชุด B โดยได้นำไปใช้ทดลองกับผู้ที่เดินทางผ่านเข้ามาในประเทศไทยจำนวน ห้าสิบ คนครับ ผู้ที่เดินทางเข้ามาไทยกลุ่มแรกจำนวน ยี่สิบ คนได้รับการตรวจโควิดด้วยชุด A ครับ พบว่ามีผู้ป่วยทั้งหมด สิบเก้า มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทั้งหมด สาม คนครับ ผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศไทยกลุ่มที่ สองจำนวน สามสิบ คนได้รับการตรวจโควิด สิบเก้า ด้วยชุด B พบว่ามีผู้ป่วย สิบสอง คนครับ หลังจากนั้นผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทั้ง สิบห้า คน ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาล ชุดตรวจ A ที่นักวิจัยพัฒนาขึ้นมาพบว่ามีความเคลื่อนคาดเคลื่อนในการตรวจสอบโดยชุด โดยชุดตรวจ A ใช้ตรวจกับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทุกๆร้อยคน ผลตรวจจะผิดพลาดจำนวนหนึ่งคน ถ้านักวิจัยได้ใช้ชุดตรวจ A ตรวจผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ทั้งหมด สิบห้า คนดังกล่าวอีกครั้ง แล้วความน่าจะเป็นที่ผลการตรวจนี้จะเกิดความผิดพลาดเพียงคนเดียวเท่ากับเท่าใด ไปแก้โจทย์กันเลยครับ
สวัสดีครับ ผมนายปุณณวิช ธเมฆกุลนะครับ การแจกแจงทวินาม p คูณ x เท่ากับ x เท่ากับ nx p ยกกำลัง x หนึ่งลบ p เท่ายกกำลังทั้งหมดยกกำลัง n ลบ x n เท่ากับจำนวนครั้งที่ทดลอง x เท่ากับจำนวนครั้งที่สำเร็จ p ความน่าจะเป็นที่สำเร็จ จากโจทย์ p เท่ากับ เก้าสิบเก้า ส่วนร้อยเท่ากับ ศูนย์จุดเก้าเก้า n เท่ากับ สิบห้า x เท่ากับ สิบสี่ จะได้ p คูณ x ลบ สิบสี่ เท่ากับ สิบห้า สิบสี่ คูณ ศูนย์จุดเก้าเก้า ยกกำลังทั้งหมดยกกำลัง สิบสี่ คูณ หนึ่งลบ ศูนย์จุดเก้าเก้า ทั้งหมดยกกำลัง หนึ่ง เท่ากับ สิบห้า คูณ ศูนย์จุดเก้าเก้า ทั้งหมดยกกำลัง สิบสี่ คูณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ครับ